พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคมครับ เมื่อปี 2535 17 พฤษภาคมก็คือช่วงที่ได้เกิดเหตุการณ์ในทางการเมืองซึ่งปัจจุบันเราเรียกกันว่าเหตุการณ์พฤษภาประชาธรรมนะครับเป็นเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนได้ออกมาเรียกร้องและต่อสู้ในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่วันนี้มาครบรอบ ความจริงแล้วทุกปีเนี่ยในช่วงเช้าอย่างนี้เนี่ยผมจะไปร่วมในงานระลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ว่าวันนี้ติดภารกิจในการที่มาบันทึกรายการนี้นะครับจึงไม่ได้ไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่า ก็เป็นโอกาสที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ระลึกถึงการต่อสู้เพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหลายครั้งในอดีตวันนี้เราก็ร่วมรำลึกถึงประชาชนที่ได้ร่วมต่อสู้ในวันนั้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเราระลึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้แล้วและมาทบทวนดูว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราจะส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยของเราก็ถือว่าเป็นการสานต่ออุดมการณ์นะครับในการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิมีเสรีภาพมีส่วนร่วม ในการชี้ชะตาอนาคตของบ้านเมืองของเรา สำหรับในเรื่องของเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคมนั้นก็มีงานของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับก็คือการเดินหน้าในเรื่องของการจัดทำอนุสรณ์สถานนะครับซึ่งขณะนี้ก็ในเรื่องของที่นั้นเรียบร้อยแล้วรวมทั้งในเรื่องของแบบก่อสร้างนะครับซึ่งผมได้มีโอกาสพบกับคณะกรรมการญาติวีรชนนะครับแล้วก็คิดว่าภายใน ครึ่งปีข้างหน้าเนี่ยครับก็จะสามารถที่จะปรับสภาพพื้นที่แล้วก็เริ่มดำเนินการในส่วนนี้ได้ ก็บังเอิญว่าในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มีข่าวคราวในเรื่องของการค้นหานะครับศพของประชาชนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์นั้นแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ หาพบได้นะครับในช่วง 17 ปีที่ผ่านมาแล้วไปมีข่าวในเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่ง มีการไปพบอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับขณะนี้ก็ขอเรียนนะครับว่าเพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกฝ่ายมีความสบายใจเนี่ยผมก็ได้ให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ลงไปพิสูจน์เบื้องต้นนะครับขณะนี้ในตัว คอนเทนเนอร์นั้นเนี่ยมีความเข้าใจนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นว่าน่าจะอายุมากกว่า 20 ปีนะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็คงไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ 17 พฤษภาคมแต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ยังจำเป็นที่จะต้องมีการพิสูจน์เพิ่มเติมซึ่งขณะนี้ก็ได้ให้ฝ่ายที่ไปทำงานในเรื่องนี้เนี่ยเสนอแนะมาว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าจะยกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณมากพอสมควรก็มีผู้เสนอมาหลายวิธีการที่อาจจะตรวจพิสูจน์ได้นะครับเช่นการเจาะตู้คอนเทนเนอร์เข้าไป หรือจะเอาเรื่องของปะการังนะครับมาพิสูจน์ในเรื่องของอายุ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะมีการดำเนินการติดตามต่อไปนะครับเพราะว่าเราก็ต้องการที่จะให้ ญาติของ ผู้ที่ได้สูญหายไปเนี่ยนะครับได้มีความสบายใจแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ต้องการที่จะให้ประวัติศาสตร์ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญนั้นเนี่ยเราได้ทราบข้อเท็จจริงมากที่สุดเท่าที่เราจะทราบได้แล้วก็เผยแพร่ต่อไปเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนต่อไป ช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นช่วงของการที่ ลูกหลานของเรานะครับเปิดเทอม แล้วก็เป็นปีการศึกษาที่รัฐบาลได้ประกาศนโยบายสำคัญก็คือการสนับสนุนการศึกษาฟรีหรือการเรียนฟรี 15 ปี นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการเรียนฟรีในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 โดยจะให้มีผลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 ที่เขียนเอาไว้ก็คือว่าไม่น้อยกว่า 12 ปี แต่ว่าต้องยอมรับครับว่าตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมาเนี่ย ก็ยังมีปัญหาอยู่มากในเรื่องของการ เรียนฟรีนะครับโดย เฉพาะอย่างยิ่งก็คือมีค่าใช้จ่ายอยู่หลายส่วนซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับน้องๆนักเรียนลูกหลานก็ยังมีการร้องเรียนกันอยู่เป็นประจำช่วงที่ผมเข้ามารับหน้าที่เนี่ยผมได้ยืนยันว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมตั้งใจจะทำมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับแล้วก็ต้องการทำให้สำเร็จ แต่ว่าก็มาในช่วงที่ เรามีปัญหาในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจพร้อมๆกันอยู่ด้วย แต่เราก็ยืนยันครับว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยก็คือการลงทุนในเรื่องของการศึกษาการสร้างคนเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ได้ตัดสินใจในการจัดงบประมาณ ซึ่งเริ่มตั้งแต่งบประมาณเพิ่มเติมหรืองบประมาณกลางปีนะครับ เพื่อที่จะ ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบนักเรียนนะครับตำราเรียนขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเพิ่มงบประมาณที่จัดสรรให้โรงเรียนต่างๆที่เป็นค่าใช้จ่ายรายหัวเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับยกเว้นเฉพาะสิ่งที่เป็นกิจกรรมพิเศษจริงๆนอกเหนือจากหลักสูตรพื้นฐานนะครับอันนั้นก็ยังอนุญาตอยู่เช่นเดียวกันกับบางโรงเรียนนะครับซึ่งผู้ปกครองอาจจะมีฐานะหรือมีความพร้อมแล้วก็มีการสละสิทธิ์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าการเปิดเทอมมาแล้วเนี่ยพบว่ายังมีการเก็บค่าใช้จ่ายแฝงที่ไม่ควรจะเก็บนะครับก็สามารถที่จะร้องเรียนมาได้นะครับช่องทางปกติเช่นที่ศูนย์บริการประชาชนที่ทำเนียบนะครับ1111ก็รับเรื่องนี้แล้วก็ทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้เปิดสายเฉพาะนะครับในเรื่องนี้ก็คือ1579ซึ่งพี่น้องประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะร้องเรียนมาได้แล้วก็เราก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับแล้วก็ในช่วงที่2ของรายการนี้ก็คงจะได้มีการพูดคุยในรายละเอียดเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของการศึกษาฟรี 15 ปีแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งรัฐบาลกำลังผลักดันแล้วก็ปรับปรุงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมไปนะครับเพราะว่าพบว่ามีเงินเหลืออยู่ในกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยในขณะที่ยังมีเด็กนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าถึงนะครับกองทุนได้ก็ได้มีการเพิ่มเติมงบประมาณไปมีการปรับปรุงการบริหารจัดการเพื่อที่จะไม่ให้เงินที่ออกไปเนี่ยล่าช้านะครับเหมือนกับปีที่ผ่านมาซึ่ง ปรากฏว่ามีหลายกรณีที่ผ่านไปแล้ว1เทอมเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินกู้ นะครับขณะเดียวกันครับ เงินกู้ยืมอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเงินกู้ยืมหลักเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ. ให้สำหรับเด็กนักเรียนนักศึกษา ที่มาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยนะครับมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในเรื่องของรายได้เอาไว้ แล้วก็จะกู้ยืมได้ทั้งค่าหน่วยกิตและก็ค่ากินอยู่ นะครับแต่เดิมนั้นเนี่ยมีอีกโครงการหนึ่งก็คือกองทุนที่ผูกพันกับรายได้ในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้เราปรับเข้ามาอยู่ภายใต้การบริหารของกองทุนเดียวกันนะครับใน วันอังคาร รัฐบาลก็ได้โทษนะครับวันพุธเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมนะครับให้ สามารถที่จะดำเนินโครงการนี้ต่อ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้าศึกษาในหลักสูตรที่ถือว่าขาดแคลนหรือว่าเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนานะครับของนโยบายของรัฐบาล ซึ่งในสาขาเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถกู้ยืมได้นะครับในส่วนของค่าเล่าเรียนหรือค่าหน่วยกิตโดยไม่ได้จำกัดนะครับว่าผู้กู้นั้นจะต้องมาจากครอบครัวที่มีรายได้น้อยอันนี้ก็ได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในเรื่องของการศึกษาซึ่งรัฐบาลถือว่าเป็นนโยบายที่มีความสำคัญที่สุดนะครับนอกเหนือจากเรื่องของ โอกาสทางการศึกษาแล้วนะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเรื่องของปัญหาของเด็กเยาวชนเนี่ยเดี๋ยวในช่วงที่2ก็จะมีการมาพูดคุยกันเพิ่มเติมขึ้นแต่ว่าอยากจะพูดในช่วงนี้เพียงว่า เรื่องของปัญหาเด็กเยาวชนและปัญหาสังคมโดยทั่วไปเนี่ยผมได้พูดมาตั้งแต่ต้นว่าเรื่องของสื่อเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีการ ผลักดันในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ได้มีการเปิดคลื่นสีขาวนะครับปลอดโฆษณาเป็นรายการเด็กเยาวชนนะครับที่ FM 105 เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่เพิ่มรายการที่ดีๆนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนของเราแล้วก็ทำให้เด็กและเยาวชนของเรานั้นอยู่กับสิ่งที่ดีงามอยู่กับสิ่งที่สร้างสรรค์นี่ก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษานะครับในช่วงที่กำลังจะมีการหรือบางหลายโรงเรียนก็ได้มีการเปิดเทอมไปแล้ว